BYD ฉลองผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารถ Plug-in Hybrid ครบ หนึ่ง ล้านคัน สวัสดีครับ ท่านกำลังอยู่กับช่อง Easy Car เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องชาว Easy Car ไปชมข่าวสารของบริษัท BYD ที่ฉลองการผลิตรถไฟฟ้าและรถ Plug-in Hybrid ครบ หนึ่ง ล้านคัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ รบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะทุก หนึ่ง ไลค์และก็ หนึ่ง การติดตามมีความหมายต่อช่องของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ ล่าสุดนะครับ บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างค่าย BYD นะครับ ได้ออกมาฉลองการผลิตรถยนต์ครบ หนึ่ง ล้านคันนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งก็ได้แบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ นั่นก็คือรถยนต์ Plug-in Hybrid และก็รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการผลิตและจำหน่ายรถยนต์ หนึ่ง ล้านคันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับสำหรับค่ายรถยนต์ แต่ BYD ก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ จากสายการผลิตโรงงานที่ผลิตในเมืองเซินเจิ้นใน หนึ่ง ล้านคันนะครับที่ผลิตออกมาก็แยกเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับ อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น คัน และก็รถ Plug-in Hybrid อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น คัน รวมเป็น หนึ่ง ล้านคันนะครับ และรุ่นที่ขายดีที่สุดก็หลีกเลี่ยงไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ BYD Han อี วี รถไฟฟ้าสุดหรูและก็ Luxury ที่สุดของค่าย ซึ่ง Han อี วี ก็คือรถเก๋งตัวท็อปสุดหรูของค่ายเลยก็ว่าได้ และ BYD ยังตั้งเป้าให้ Han อี วี นะครับไปแย่งยอดขายของ Tesla Model สาม ที่มีจำหน่ายในประเทศจีนอีกด้วย ซึ่ง Han อี วี ก็จะมีข้อได้เปรียบเรื่องราคาที่ถูกกว่า Tesla และก็ออปชันที่ใส่เข้ามาในตัวรถ โดยมีให้เลือกกันถึง สาม รุ่น ตั้งแต่รุ่นกำลังแบตเตอรี่อยู่ที่ หกสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยหก กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น หยวน หรือตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาท และแบตเตอรี่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลถึง หกร้อยห้า กิโลเมตร ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น หยวน ราคาเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท และรุ่นท็อปสุดขับเคลื่อน สี่ ล้อ แบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงเหมือนกัน ระยะทางวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ราคาตัวท็อปอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น หยวน หรือราวๆอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งนั่นก็ถูกกว่า Tesla Model สาม ซึ่งมีราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่น บาท ต้องบอกก่อนนะครับ ราคาที่แอดกล่าวมายังไม่รวมภาษีในประเทศไทยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Tesla Model สาม ที่มีจำหน่ายในประเทศไทย ราคาเริ่มต้นยังอยู่ที่ สองล้านแปดแสน บาท แต่ข้อได้เปรียบของรถที่ผลิตและนำเข้าจากจีนนะครับ ก็คือการยกเว้นภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องเสียภาษีสัมปทานมิตร ภาษีมหาดไทยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ และก็แวตมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอดก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับ ที่อยากให้รัฐบาลไทยช่วยปรับโครงสร้างภาษีรถไฟฟ้านำเข้าหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ส่งเสริมและผลักดันรถไฟฟ้าให้เติบโตมากขึ้น และ Han อี วี ยังมีพละกำลังที่มหาศาล ซึ่งมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้าส่งกำลังอยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบสอง แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลังส่งกำลังอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า รวมมอเตอร์ สอง ตัวรวมกันนะครับ จะใช้กำลังส่งไปถึงอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า บวกกับแรงบิดมหาศาลอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ทำให้ Han อี วี มีพละกำลังที่มหาศาลมากๆ อัตราวิ่งนะครับ ศูนย์ถึงร้อย สามารถทำความเร็วได้อยู่ที่ สามจุดเก้า วินาทีเอง ส่วนระยะทางก็ได้ ห้าร้อยห้าสิบ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และยังรองรับ ดี ซี Fast Charge อีกด้วย ซึ่ง Han อี วี ได้ระบุว่าชาร์จ สิบ นาทีสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร และชาร์จ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเอง ต้องบอกว่า Han อี วี ออกแบบมาได้อย่างสวยงามจริงๆนะครับ ด้านในต้องบอกว่าหน้าจอเป็นทัชสกรีนขนาดใหญ่ตรงกลาง ที่นิยมในรถยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ แล้วยังอัดระบบความปลอดภัยความไฮเทคทุกอย่างเข้ามาในรถคันนี้ และยังรองรับ ห้าจี อีกด้วย สเปคของ Han อี วี เราเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งเดี๋ยวจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับ ใครอยากดูสเปคจริงๆ เดี๋ยวกดเข้าไปดูได้ สมแล้วครับที่เป็นรถที่ขายได้ดีที่สุดของค่าย BYD และต้องบอกว่า BYD ไม่ได้ทำตลาดแค่ที่จีนนะครับ BYD ยังทำตลาดในยุโรป และในไทยก็ยังได้จับมือกับ เอส ซี จี ด้วยแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ BYD ที่มียอดขายครบ หนึ่ง ล้านคันด้วยนะครับ หากใครชอบคลิปข่าวสารยานยนต์ไฟฟ้ารักโลกแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆ สำหรับคลิปนี้ชาว Easy Car ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ